ประมาณร้อยสี่สิบเด้อขึ้นเด้อ
อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า
ความสูงร้อยสี่สิบไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มามามาชี้ สวัสดีจ้า อดัมฟาร์มขออนุญาตถ่ายนอกสถานที่นะคะ
ปานทองปานทอง
บ้านคุณลุงนะคะ บ้านลุงทอ
ตามันเปียกเห็นไหม
นี่นะคะ
เอาหยามันกันนะลุง
คนนี้ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ปาน
ชื่อว่าปานทอง
เด็กปาน
โอ้ น้องมีปานนะคะ น้องมีปาน น้องมีปานอยู่ตรงนั้น ไปชี้ไปชี้ อ๋อ โอ้
ปานท้อง มันจะกินยา
อยากกินหญ้าบ่ลูกบ่ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวจะพาไปดู
ร้อยสี่สิบห้าขึ้น
ทางนี้กี่ตัวคะ
ร้อยสี่สิบห้าบวก
ความสูงของปานทองร้อยสี่สิบห้าบวกจ้า ในนี้อีก
แม่ลูกนี่
นี่ชื่อนางบุญมี
บุญมีอีบุญมี
บุญมี บุญมี คนนี้ชื่อบุญมี
ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวก กินหญ้าวันหนึ่งเยอะไหมคะคุณลุง
หญ้าวันละสี่สิบห้าสิบโล
กินหญ้าวันหนึ่งสี่สิบห้าสิบโล
ลูกมันนี่
ตัวลูกชื่ออะไรคะ
แล้วเลิกซื้อบุญมา
บุญมา บุญมี บุญมา อุ้ยลูกมันคือเป็นตาสั่งแท้
เออ
ซีเอฟบ่นี่
เออเมียน
ลูก
ซี
นั่นนั่นนั่น
ซีเอส
ลุงลูกคือเป็นตาสั่งแท้
ซีเอสหนึ่งสาม
ซี เอส นี่คือชื่อพันธุ์บ่หรือ
ใช่แล้ว
โอ้
ตัวผู้ด้วยนี่
ซี เอส หนึ่งสามค่ะพี่น้อง ซื้อบุญมี
มันแพงลูกวะ
ลูกซื้อบุญมาจ้ะ
มันแพงลูกเพิ่งน้ำเมือกมันนะเออมันยังหยดอยู่ตัวนี้
โอ้นี่คือประสบการณ์จริงนะคะลุงขายอันขายบักตัวใดก็
เบิ่ม
บักเบิ้ม
ไอ้ไอ้เบิ้ม
ก็ได้ราคาเป็นจังไดค่ะ คือวางว่าราคาลงค่ะ
สามตู่สองหมื่นเจ็ดหนึ่งสี่ห้าหมื่นเจ็ด
คือว่า
ห้าหมื่นห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดจักโตจ้ะ
สามตัว
แม่ลูก
สามตัว
ตัวผู้
อืม แม่ลูกกับผู้หนึ่ง
อืม ถือว่าราคาดีบ่ค่ะได้ราคา
แม่ลูกรุ่นนี่แหละ
ก็ซ้ำนี่ละก็ถือว่าใส่ได้อยู่
ดีบ่ อืมถือขาลงแต่ว่ากะ
แม่ลูก
แม่น
เพิ่นเพิ่งขายไปสามโตจ้ะ
เออ
สามโต
ไก่สามตัว
รวมราคาเป็นเงินหาหมื่นเจ็ดเนาะค่ะที่ได้
ห้าหมื่นเจ็ด
งวดถือ
อยู่หมู่สิบห้าเนี่ย
จ้า
เขาไปยังบักเบิ่มนี่
เพิ่นอยู่อัน
เขาเขาเอาไปตลาดนั่นละ
อันนี้อยู่บ้านอยู่บ้านลุงท่อหมู่สิบห้าเด้อค่ะ ตำบลบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์
ใช่แล้ว
อยู่หมู่สิบห้าไผอยากเบิงกับมาเบิงเด้อจ้า <laughs> อยู่หมู่สิบห้า บุญมาคือเป็นตัวสร้างแท้ขาเบิ้งขา
อืม
มันหวงลูกมันเถ่า
แม่น
มันหวงลูก
อะไรนะลุงพันอะไรนะ
ซี เอฟ
C C S
หมาย
หนึ่งสาม
หมายถึงว่าน้ำเชื้อใช่ไหมอ๋อ
น้ำเชื่อใช่ใช่ใช่
น้ำเชื้อของ ซี เอส หนึ่งสามเนาะค่ะ ออกมาเป็นตะสั่งค่ะค่ะพี่น้อง เบิ้งขาเนี่ยค่ะนั้นเขาใส่ถุงเถาทั้งซีเลย อื
มันจะตัวผูหน่อยมันดื้อเด้
ม
โอ้โหยังมาเศร้าเรียนขึ้นนะ
เขาเดือนละวัน เขาเดือนละวัน
พอดีสิบสี่มื้อนี้
น่ะ
อืม
ก็ออกวันเลือกตั้ง
เดือนหนึ่งพอดี
วันเลือกตั้ง
เจ้าเจ้าเบิ่มที่ขายไปนั่นก็ล่อรอเด้ค่ะพี่น้อง
อืม
บักบึ้มนั่นแหละ
บ่เห็นแป๊บเดียวเพิ่นลอยขายเลยจ้าลุง <laughs>
น่าเห็นบ่เลย
เอ้ยห่วงลูกบ่ลูก ไม่ทำอะไรหรอก
ต้องจับเข้ามัน
ไม่ทำอะไรหรอก
เจ้าของมันก็บ่มันมันเป็นนาง อืม มันดูแข้ง
<laughs> กินกินหญ้ามือละโตนึงนี่ตกประมาณจักโลต่อมือจ้า
ประมาณห้าสิบ
ประมาณห้าสิบโลต่อมืออืม บัดที่นี่ของเฮาปลูกหญ้าเองเนาะค่ะ
ปลูกหญ้าเอง
ปลูกหญ้าเองช่วงนี้ก็เลยว่า สบายนะคะ ปลูกเลี้ยงคือเลี้ยงวัวเฮามีหญ้าเป็นของเจ้าของเนาะค่ะ มันก็
งาน
สบายนะคะ
หญ้าเอง
เพิ่นก็มีหญ้าหลายแปลง ทั้งกินนี่วอมบาซ่า หญ้าใน
มีขายพร้อมหญ้ามีขายพร้อมบอกเรา
หญ้าใน
หญ้ากินนี่
หญ้า หญ้ากินนี่บอมบาซ่ามีขายด้วยนะคะ โลละห้าบาท ใครสนใจ
เง่ามันเง่าปวดเนาะ
หมู่สิบห้าตำบลบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
บ่เป็นโล่ได้กินนี่นั่น
บ้านลุงทอ
โค่นได้ไหม
เอามาเลย
ขายเป็นโคนบ่ โคนละจักบาท
โค่นละสิบบาทเก้าบาท
อืม
บ่ มาโหลดจ้าว่าตะไปอยากได้หญ้าบ่อึดค่ะ
เกี่ยวขายโหลดลูก
นี่
รักขายเลย
มาเด้อค่ะ มาติดต่อลุงทอหมู่สิบห้าบัวขาวได้เด้อค่ะใครอยากได้หญ้ากินนี่บอมบาซ่านะคะ นี่ค่ะ งัวช่วงนี้งัวถือว่าขาลงบ่ค่ะราคา
แม่น
ราคาขาลงแต่ว่าเฮากะ บ่มีปัญหาเพราะว่าเฮากะ
ยังส่งตัว ยังส่งตัวอยู่
จ้าเพราะว่าเฮากะมีหญ้าเองน้ำเนาะจ้า
บ่ได้เดือดร้อน
ปลูกหญ้าเอง
<laughs> มีหญ้าเองให้เขา ถ้าได้ราคาเป็นที่พอใจค่อยขายเนาะค่ะ
ใช่ใช่แล้ว
จ้า
มาดูได้เลย
จ้า บุญมีตัวนั้นชื่อน้องปานเพราะว่าน้องมีปานยุ ขาหลังนะคะ
ใช่อยู่ท้ายหลัง
จ้า
ขาหลังด้านขวามือ
ค่ะ
บอกบุญมาบอกบุญมาเนี่ย
นี่เด้อค่ะ พี่น้อง หมู่สิบห้าบ้านบัวขาวกุฉินารายณ์กาฬสินธุ์เด้อจ้าขันไผอยากมาเบิงก็มาซื้อหญ้า <laughs> ค่ะ
อยากได้ก็มาเอาเลย
จ้า งัวงัวนี่ก็สิขายบ่ค่ะ
ขายกันได้ราคา
โอ้เพิ่นคุณลุงท่อเพิ่นว่าขายเด้อค่ะ ผู้ใดมักก็มาเบิงเด้อจ้านี่ จ่ายลูกงามงามจ้านี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขออนุญาตพ่อซ้ำนี้กันเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ